สวัสดีค่ะร้านบ้านปัญญานะคะวันนี้พามาดูศาลแบบศาลเรือนไทยนะคะซึ่งผลิตมาจากไม้สักแท้ๆนะคะเราใช้ไม้เกรดลงเลื่อยนะคะ เป็นไม้มือหนึ่งนะคะตามแบบโบราณเลยนะคะอันนี้นะคะหน้ากว้าง34เซนแล้วก็ความลึกตรงนี้นะคะ55เซนติเมตรแล้วก็ ความสูงทั้งหมด165เซนติเมตรนะคะความสูงนี่คือเราวัดจากตรงเสาล่างไปถึงยอดจั่วนะคะข้างในนะคะภายในหน้ากว้าง17เซนติเมตรแล้วก็ลึก23แล้วก็ความสูงตรงนี้อยู่ที่17เซนติเมตรนะคะต่อไปเป็นเรือนไทยเบอร์2นะคะหน้ากว้างตรงนี้48เซนนะคะแล้วก็ลึกตรงนี้72เซนติเมตรนะคะแล้วก็สูงทั้งหมดอยู่ที่184เซนติเมตรนะคะ ข้างในก็จะเป็น23คูณ35คูณ23นะคะต่อไปเป็นเบอร์3นะคะหน้ากว้าง58ลึก92สูงทั้งหมด203เซนติเมตรนะคะ ต่อไปเป็นเบอร์4นะคะหน้ากว้าง83ลึก122สูง235นะคะ ต่อไปนะคะเป็น เรือนไทยขนาดเบอร์5นะคะหน้ากว้าง108ลึก152ความสูงทั้งหมด293เซนติเมตรนะคะ ต่อไปเป็นเบอร์6นะคะเป็นเรือนไทยแบบเบอร์6เบอร์6นี่ยังไม่ได้ทำสีนะคะเพราะว่าเราต้องการให้เห็นเลยว่าไม้ที่เราใช้ทำเนี่ยคือเป็นไม้เกรดลงเลื่อยซึ่งเกรดลงเลื่อยเนี่ยคือกระพี้มันจะน้อยแล้วก็ที่สำคัญเป็นไม้มือหนึ่งตามแบบฉบับตำราโบราณนะคะ อันนี้เป็นงานดิบๆเลยนะคะสำหรับสีที่เราใช้ลงเนี่ยคือเป็นสีสำหรับงานภายนอกเป็นสี wood stain ของเราใช้ของ TOA นะคะแล้วก็เราก็จะลงหลายเที่ยวเพื่อที่จะให้ตัวสีเคลือบตัวเนื้อไม้เพื่อให้ งานเนี่ยมีความ คงทนต่อแสงแดดแล้วก็ฝนนะคะหน้ากว้างอยู่ที่123แล้วก็ลึก193เซนติเมตรนะคะความสูงทั้งหมดเราวัด ตั้งแต่ตรงข้างล่างตรงนี้นะคะไปจนถึงยอดจั่วข้างบนอยู่ที่316เซนติเมตรนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นเรือนไทยนะคะเรียงตั้งแต่หลังเล็กคือเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6นะคะสำหรับร้าน บ้านปัญญานะคะเปิดทุกวันเลยนะคะร้านตั้งอยู่ตรงวงเวียน พระราม5นะคะตรงช่วงหัวโค้งตรงนี้พอดีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้ามาก็คือต้องขับรถช้าๆนะคะที่ร้านมีที่จอดรถเยอะนะคะถ้ายังไงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0984287619 นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณ